เพนน่ะคือพระเจ้า พระเจ้าจะคอยพิพากษา ผู้ที่อ่อนแอเท่านั้น
อะไรนะ อ้าว ตายเลย
ผู้ที่ไม่มีทางสู้ไม่สมควรอยู่
ไม่ทันรู้ตัว
ตอนนี้เราต้องการบัฟฟ้าก่อนที่เราจะไปช่วยเพื่อน ร่วมทีมของเรา เรากำลังจะไปแล้วเพื่อนๆ ข้าคือผู้พิพากษา อ้าว มีคนอยากลองดีกับข้างั้นเหรอ เดี๋ยวข้าจะสั่งสอนให้เขารู้ว่าการสนุกกับการฆ่ามันเป็นยังไงกันนะ
ชว บ นี่เนี่ยเรารออยู่ในพุ่ม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยสนุกกับการฆ่าอะไรเราเพน
สิ่งที่นักฆ่าสมควรจะมีคือ
อะไรนะอะไรฆ่าฆ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้าป้อมดีกว่าเข้าป้อมไปแล้วรอดแล้วเราเข้าป้อมยานะให้ป้อมตีมันเลย
การที่ต้องรุมฆ่ามันไงล่ะเอาเลยเพื่อนตีมันไปซะ ตีมันไปอีกทีเดียวเอ
อย่าโอ้
อสวย
ย
ว้ายคิรามา ตัวใครตัวมันนะ เพนไม่สู้ นี่ พวกนายทำอย่างนั้นมันไม่น่ารักเอาซะเลยนะ
อะไรไม่น่ารักวิวงอะไรมา
มันรุมเพื่อนเรางั้นเหรอ
ใครรุมไม่ได้รุม
ต้องสั่งสอนให้รู้สักหน่อยสักแล้วนะ
ไปก่อนนะ
แครี่ผู้บอบบางเอ๋ย
โอ้ย แรงจัง
นายก็ด้วยนะแทง แต่เราไม่เอา
ใครบาง
เราตามไม่ทัน เวลาเพื่อนจะบวกเราต้องเข้าไปช่วยทันทีทันใด
อุ้ยมันมาอีกแล้ว
เอ้าเลย
อุ้ยเพนั
ต วนี้แล้วกันนะตีไป
น่าอีกแล้วเหรอโอ้ย
อื อ <laughs> ตรงนี้ เอ้า สวัสดี
เอ้าชิบหายแล้วเพนมันมาช่วยด้วยโอ้ยใครบางวะไม่ได้บาง
แครี่ผู้บอบบาง สั่งสอนให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยนะ คีร่า
เดี๋ยวคีราเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
เธอเป็นป่าฝั่งนู้นงั้นเหรอ มาสู้กับเราหน่อยสิ
ไม่นะอย่าอย่าอาย
เธอมาคนเดียวงั้นเหรอมาจ้า
ก็มาคนเดียวนะสิ
มาสั่งสอนกันหน่อยเอา
ใจมากับใครชเวฟอันตีหายตัว
ดัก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 
ไปแล้วโอ้ย
อือ
หนีไม่พ้น
บอกเลยว่าแรงมาก
เฮ้ย
เธออีกแล้วเหรอรอเรียว
อีกแล้วเพนเพนนี่รอบนี้เราจะสู้นายให้ได้
ฉันเบื่อเธอซะเหลือเกินนะ
เอ้ยสู้ไม่เคยได้สักทีเลย
มาเราจะดันป้อมล่างกันดีกว่าครับทุกคนอุ๊ยคีร่าตกใจหมดเลยอยู่ๆก็ดักพุ่มเรา
จะเอตัวเองคีร่ารอดักพุ่มอยู่โอ้ยมันก็แรงอยู่ดีนั่นแหละนะ
แต่โทษทีนะเราแรงกว่า <laughs> และจังหวะนี้เราจะขึ้นบ้านแล้วนะ
ไปปะเรามากันก่อน
เพื่อเป็นการจบเกม
มันจะขึ้นบ้านแล้วเนี่ยมันจะจบแล้ว
สั่งสอนให้ฝั่งตรงข้ามได้รู้ซะบ้างว่าเพนน่ากลัวขนาดไหน
โอ้ยสอนอะไรเรากันอยู่เนี่ย เออ
ยูฮู
น่ากลัวก็น่ากลัว
จบแล้ว